สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในตะวันออกกลางนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่สหรัฐนะครับเปิดการโจมตีต่อบรรดานะกลุ่มตัวแทนต่างๆของอิหร่านนะครับในอิรักแล้วก็ซีเรียนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับว่าเปิดการท้าทายของเตหะรานต่อสหรัฐและอังกฤษ หลังบรรดาการโจมตีต่อกลุ่มนะครับนะที่หนุนหลังโดยอิหร่าน อย่าทดสอบความโกรธเกรี้ยวของพวกเรา คำขาดของอิหร่านนะครับต่อตะวันตกนะท่ามกลางสงครามกาซาอย่าทดสอบความโกรธเกรี้ยวของพวกเราอิหร่านเตือนสหรัฐนะครับและอังกฤษ การเตือนอันน่าสะพรึงนะครับของอิหร่านภายหลังนะครับบรรดาการโจมตีที่นำโดยสหรัฐในเอเชียตะวันตก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับฮอสซีนอามีแอบโดลาเฮียนนะครับได้ออกการเตือนอันน่าสะพรึงหนึ่งต่อพวกตะวันตก รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับได้เตือนสหรัฐนะครับและอังกฤษ อย่าทดสอบความโกรธเกรี้ยวของภูมิภาคเอเชียตะวันตก การเตือนนั้นนะครับได้มาภายหลังบรรดาการโจมตีติดต่อกันที่นำโดยสหรัฐนะครับในอิรักซีเรียและเยเมน สหรัฐนะครับได้โจมตีบรรดาที่ตั้งต่างๆนะครับแปดสิบห้าแห่ง ที่เชื่อมโยงกับอิหร่านในอิรักและซีเรียภายหลังการโจมตีที่อันตรายถึงชีวิตนะครับต่อกองกำลังอเมริกันสหรัฐอังกฤษนะครับยังได้ตั้งเป้าหมายบรรดาที่ตั้งต่างๆสามสิบหกแห่งนะครับของฮูตีในเยเมนเหนือการโจมตีต่างๆในทะเลแดง อิหร่านในขณะนี้นะครับได้ออกมาในการเปิดการสนับสนุนของอิรักซีเรียเยเมนและปาเลสไตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับได้กล่าวว่าเตหะรานยังคงเชื่อว่าการต่อเนื่องต่อไปของสงครามไม่ใช่ทางออกวิธีแก้ไขปัญหา การเตือนอันน่าสะพรึงของอิหร่านต่อตะวันตกกล่าวโดยฮอสซีนอามีแอบโดลาฮินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านจากแหล่งข่าว X ว่าพวกเราประณามอย่างแข็งกร้าวต่อการโจมตีทางการทหารต่างๆของสหรัฐและอังกฤษต่อเยเมนและความก้าวร้าวของสหรัฐต่ออิรักและซีเรีย ในการประชุมของผมร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษเดวิดคาเมรอน ผมได้พูดชัดเจนการต่อเนื่องต่อไปของสงครามไม่ใช่ทางออกวิธีการแก้ไขปัญหา คุณไม่ได้ต้องการที่จะทดสอบความโกรธเกรี้ยวของภูมิภาคนั้นพวกเราพิจารณาความมั่นคงของอิหร่านซีเรียเยเมนและปาเลสไตน์กาซาและเวสต์แบงก์ว่าเป็นความมั่นคงของภูมิภาคนั้น สหรัฐโจมตีต่อบรรดาที่ตั้งต่างๆที่เชื่อมโยงกับอิหร่านได้มาภายหลังทหารอเมริกันสามรายได้ถูกสังหารในจอร์แดน บรรดาทหารสหรัฐมากกว่าสองโหลยังได้รับบาดเจ็บในการโจมตีนั้นโดยกลุ่มต่อต้านของอิรักที่หนุนหลังโดยอิหร่าน สหรัฐนะครับได้กล่าวหาอิหร่านของการขยายสงครามกาซาโดยการปล่อยบรรดาตัวแทนของพวกเขาในภูมิภาคนั้น บรรดากลุ่มต่างๆที่หนุนหลังโดยอิหร่านอย่างเฮซบอลเลาะห์และฮูตีได้เปิดแนวรบใหม่ต่างๆนับตั้งแต่สงครามกาซาบรรดากลุ่มทหารต่างๆนั้นกล่าวว่าการโจมตีต่างๆของพวกเขาจะต่อเนื่องต่อไปจนกว่าอิสราเอลยุติการยึดครองกาซาของพวกเขา ชาวปาเลสไตน์มากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คนส่วนใหญ่เป็นหญิงและก็เด็กนะได้ถูกสังหารในกาซานับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม สงครามนั้นได้เริ่มต้นขึ้นนะภายหลังฮามาสได้สังหารชาวอิสราเอลเกือบ หนึ่งพันสองร้อย คนในการโจมตีที่นองเลือดที่สุดในวันที่ เจ็ด ตุลาคม กลุ่มทหารต่างๆนั้นยังได้ลากบรรดาตัวประกันราว สองร้อยห้าสิบ คนไปที่กาซาอีกด้วย มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนยังคงอยู่ที่นั่นนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการนะครับส่งเสียงนะของอิหร่านนะครับภายหลัง ที่สหรัฐนะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ยมีการโจมตีทางอากาศนะครับต่อบรรดากลุ่ม นะทางการทหารต่างๆนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านในอิรักและซีเรียนะครับ ก็ทำให้มีการเสียหายนะครับอิหร่านก็ออกมาส่งเสียงนะครับนะหลังจากที่มีการโจมตีก็มาประณามนั่นเองนะ ตามข่าวก็บอกว่า อิหร่านก็ออกมาบอกนะครับว่า วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยโดยการทำสงครามต่อเนื่องต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกของวิธีการแก้ไขปัญหานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะพวกคุณคงไม่ได้ต้องการที่จะทดสอบความโกรธเกรี้ยวนะของภูมิภาคนี้ใช่ไหมนะนี่คือคำถามที่อิหร่านตั้งนะครับเพราะมุมมองของอิหร่านเองเนี่ยเขามองพิจารณาว่าความมั่นคงของอิหร่านซีเรียเยเมนปาเลสไตน์หมายถึงกาซาและเวสต์แบงก์นะครับเป็นจุดนะที่อิหร่านเนี่ยมองว่าเป็น ความมั่นคงของภูมิภาคนี้ นะพูดง่ายๆคือมันเหมือนการส่งสัญญาณเตือนออกมานะครับว่าการโจมตีแบบนี้นะ ก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นมันจะร้อนขึ้นขยายตัวบานปลายขึ้นหรือไม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ